ต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์นะครับ ในกลุ่ม Sonar สายพันธุ์ใหม่นะครับ รวมทั้งสมาชิกนะครับมือใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผม มีสมาชิกมือใหม่หลายท่านนะครับ ยังลงโปรแกรม Sonar นะครับ ไม่รู้ว่าต้องลงโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับโปรแกรม Sonar นะครับ ต้องเอ่อ การที่จะลงนะครับให้ลงเป็นระบบสามสิบสองบิตเท่านั้นนะครับ อันดับแรกครับดูไป เรื่อยๆก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับอาจจะเห็นนะครับโปรแกรมนะครับของผมเป็นรูปโล่ขึ้นอย่างนี้มานะครับ เป็นโปรแกรมรูปโล่ตรง Bandicam เนี่ยครับแต่ผมจะ ลบออกนะครับซึ่งมันเกะกะนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้นะครับก็ทักมาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ การลงก็ไม่ยากครับ แตกไฟล์ออกมาครับ ตามภาพนะครับ ตัวนี้ครับ Micaro นะครับ on display นะครับ ดับเบิลคลิกไปครับ แป๊บนึงครับให้ทำการ run admin ดีกว่านะครับ จะดีกว่านะครับกด install นะครับ install ไปเลย ดูนะครับมันเขาจะหายไปนะครับ กด next โอเคไปเลยครับ กด install อย่างเดียวครับเห็นไหมครับ หายไปแล้วครับโปรแกรม นะครับหายไปแล้วรูปโล่นะครับนี่คืออันดับแรกนะครับ ส่วนนะครับคอมพิวเตอร์นะครับที่จะเล่นนะครับ คาราโอเกะนะครับ Sonar นะครับสเปคคอม ต้องสูงนิดหนึ่งนะครับ ต้องสูงนะครับไม่ต้องสูงมากส่วนนะครับโปรแกรมนะครับที่ต้องมีนะครับใน การเล่น Sonar นะครับหนึ่งนะครับคือโปรแกรมตัวนี้ครับ Rising Pro ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกลงแล้วก็กด next ตามไปเลยครับตัวนี้ครับ เอ เอส ไอ โอ ซี โอ นะครับ หรือจะลงเป็นของ เอฟ แอล Studio ก็ได้นะครับ ตัวนั้นอาจจะดีกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Loop มิดี้ Setup นะครับตัวนี้ใช้เชื่อมนะครับระหว่าง Sonar กับ Karaoke นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Extreme นะครับเป็นเชื่อมไว้เชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ลงไว้แล้วครับการลงไม่ยากครับกด next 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 ลงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปนะครับลงให้อีกทีนะครับ อ่ะจบไปหนึ่งอันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ การลงนะครับ โปรแกรมนะครับ โปรแกรม Sonar นะครับ แนะนำนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ลงโปรแกรม Sonar เอ็กซ์ สาม ก่อนนะครับ แล้วไล่ไปเป็น Sonar แปดนะครับ แปด แปดจุดห้า แล้วก็ Sonar Platinum นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ผมจะหาโปรแกรมก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะลงเป็น Sonar แปดจุดห้า เลยแล้วกันนะครับ ที่ Setup ตรงนี้ครับ Run Admin นะครับ ลงที่ระบบ สามสิบสอง บิตเท่านั้นนะครับ อย่าไปลง หกสิบสี่ นะครับ ให้ลงที่ Windows ท่านลง หกสิบสี่ แต่ท่านต้องลง Sonar นะครับ สามสิบสอง บิตเท่านั้นนะครับ กด next ไปเรื่อยๆครับ กดตรงนี้นะครับ ตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ดูช้าๆนะครับ ผมก็พยายามทำให้ช้าแล้วนะครับ กด next นี่ครับ serial number เขานะครับ serial ถ้าใครมีแล้วนะครับ เอ่อ เป็นตัวนี้นะครับ serial ผมจะลง แปดจุดห้า ไปเลยแล้วกันนะครับ copy ไปนะครับ มาวาง กด next โอ้ ไม่ใช่ครับ คนละ คนละตัว ตรงเป็นตัวนี้ครับ ตัวทีนะครับ รีบไป กดวาง โอเค โอ้ แป๊บนึงนะครับ สงสัยต้องใส่ชื่อนะครับ serial ติดปัญหานิดนึงนะครับ แป๊บสักครู่นะครับ อ๋อ ดูแล้ว เมื่อกี้ใส่เลย มันต้องเป็นตัวนี้ สักครู่นะครับ โอเค ได้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือ serial เขานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ กด next เลือกที่ basic นะครับ ไปเลย install นะครับ <coughs> ตัวนี้คือ เอ่อ เอ่อ ที่จะไปรันใส่อีกทีหนึ่งครับ copy ไว้เลยครับ รอจนเขาเสร็จนะครับ ลงเสร็จ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน นะครับ มือใหม่คนดูนะครับ ผมจะลงเอ่อ เอ็กซ์ สาม แปดจุดห้า แล้วก็ Platinum นะครับ ซึ่งถ้ามีการติดขัดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชี้แจงไปอีกทีนะครับ ดูตามผมไปนะครับ หวังว่าคงไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับ คงลงได้ลื่นๆนะครับ อันนี้เพิ่งลง Windows มาใหม่นะครับ มันอาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่ขอให้รอนะครับ ดูขอให้ สมาชิกนะครับ มือใหม่นะครับ ดูดูช้าๆนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินนะครับ ท่านอาจารย์มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเขียน sound โอเค ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กด ตัวนี้ I not I not ไปนะครับ กดตัวนี้ไปเลย เห็นไหมครับ เขาก็จะไปแล้ว ไม่ต้องตกใจครับ มันขึ้นอย่างนี้เฉยๆนะครับ ต้องรอเขานะครับ เขาทำงานนิดหนึ่งนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว ครั้งที่สอง กดไปนะครับ นี่ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ มันขึ้นเด้งขึ้นมาอย่างนี้เฉยนะครับ ซึ่งก็เล่นได้ปกตินะ ไม่เป็นไร โอเค ตัวนี้ เอ็กซ์ สาม ผมสแกนหาปลั๊กอินอีกแล้วนะครับ พอดีผมใช้ Sonar เอ็กซ์ สาม เป็นตัวบันทึกไมค์นะครับ เพราะว่าไมค์ onboard ผมมันดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ต้องขออภัยกับเสียงด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราลงนะครับ ปลั๊กอินนะครับ Sonar มันจะสแกนนะครับ ตัว เอ็กซ์ สาม เขาจะสแกน ได้ทันทีถ้าเราเปิดนะครับ แนะนำให้ลง เอ็กซ์ สาม ก่อนดีกว่านะครับ ได้ไหมแล้วครับ สาม ปลั๊กอินนะครับ <laughs> เดี๋ยวการลงปลั๊กอินนะครับ ผมจะลงลึกให้ที่สุดเท่าที่ผมมีความรู้มานะครับ เดี๋ยวผมขอพักนะครับ พักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มันใกล้เสร็จเดี๋ยวผมมาเปิดอีกทีนะครับ อ่ะ โอเคครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาต่อกันนะครับ คือผมพักคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ <coughs> อ่ะ เขาจะลงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามนะครับ ดู โอเค นี่ อย่างนี้มาแล้วนะครับ เข้ามาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขากำลังติดตั้งนะครับ ซึ่ง Sonar เอ็กซ์ สาม นะครับ เราจะเอาแรป Raptor ก็ได้ Wrapper นะครับ ซึ่งผมไม่เอาครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เล่นแต่ Sonar เอ็กซ์ สาม แปด แปดจุดห้า ครับ ตัวนี้ผมจะลงเป็น แปดจุดห้า ไปเลยนะครับ ข้าม Sonar แปด ไปนะครับ เพราะลงเยอะมันก็ไม่ได้เล่นนะครับ รอเขาลงแป๊บนึงครับ โอเค ตัวนี้คือ Guitar Rig สามครับ กด next ไปนะครับ Accept ก็ next นะครับ กดตามนี้ครับ complete ไปเลย next ไปเลย ก็จะลงตัวนี้เป็น Guitar Rig สามนะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กอินของ Sonar แปดจุดห้า นะครับ ก็จะมีมา โอเค เสร็จแล้วนะครับ กด finish ไป รอตัวนี้เราทำงานแป๊บนะครับ Sonar ผมสแกน plugin อีกแล้ว นะครับ ข้อดีคือ Sonar เอ็กซ์ สาม เขาจะสแกนหา plugin นะครับ เวลาเราเปิดนะครับ กดติ๊กตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เราเข้าไปเปิดเองนะครับ กด finish ไป ต่อไปนะครับ เราให้มาที่ตัว Sonar แปดจุดห้า นะครับ <coughs> กดคลิกขวานะครับ run admin นะครับ run admin โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องตกใจ นะครับเขากำลังคัดลอกเข้ามา รอเขาคัดลอกแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่ง มือใหม่นะครับ แนะนำมือใหม่ดูคลิปนี้นะครับ ท่านลงได้แน่นอนนะครับ ลงได้ไม่มีปัญหา ส่วน Windows อื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เซเว่น แปด นะครับ Windows เซเว่น Windows แปดจุดหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่เคยลองนะครับ ผมลงแค่ Windows สิบ เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละอาจารย์นะครับ ซึ่งความรู้ผมก็ได้มานะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ พอจะสอนทุกท่านได้นะครับ โอเค รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวเขาก็มา โอเค มาแล้ว โอเค ซึ่งตัว แปดจุดห้า นะครับ ปลั๊กอินจะเยอะ นะครับ ไม่เหมือนตัว แปด แป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้คือเขาสแกนหาปลั๊กอินนะครับ เปิดเขาเปิดครั้งแรกนะครับ เขาสแกนหาปลั๊กอินเขามาขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เขาสแกนให้หมดนะครับ ซึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ดูดีๆ ที่ระบุไว้นะครับ ระบุ ปลั๊กอินนะครับ เนี่ยครับ การลงปลั๊กอินต่อไปนะครับ เราต้องลงไว้ที่ไหนนะครับ เนี่ยครับ ตามตัวนี้ครับ C โปรแกรมตัวนี้ครับ ไปดูครับ เดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะครับ ตัวนี้คือ เขาหานะครับ ระบบ เอ็ม เอ็ม อี นะครับ ตัวนี้คือ no no ไม่ขึ้นนะครับ คือเขาหา driver ยังไม่เจอนะครับ พอดีผมใส่ Smalltalk นะครับ ซึ่งตัวนี้ปีตัวหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ เอ เอส ไอ โอ นะครับ ทำไมดับ เดี๋ยวผมเปิดให้แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ผมกลัวไมค์ผมดับนะครับ อาจจะไม่ดับก็ได้นะครับ โอเค นี่ครับ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ตัวนี้คือ เอ่อ ตัวนี้คือโค้ดเขาครับ โค้ดเขาเรา copy ไปนะครับ copy นะครับ มันจะมีมาให้นะครับ ก็กด paste นะครับ ถ้านะครับ ถ้าท่านเปิดโปรแกรมนะครับ ไม่ได้ run admin ตรงนี้จะใส่ โค้ดเขาไม่ได้นะครับ ต้องกด run admin เท่านั้นนะครับ แล้วกด paste นะครับ กด complete โอเค เรียบร้อยเป็นตัวเต็มนะครับ ตัวแคกแล้วนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ยเสร็จแล้วตัวหนึ่งครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Sonar Platinum นะครับ ซึ่งนะครับจะลง ผมจะลงเป็น Sonar Platinum จุดเก้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ รันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ก๊อปมาไว้หน้านี้ดีกว่า สมาชิกจะได้ดูง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ตัวนี้ครับ Platinum นะครับ ง่ายมากนะครับ แป๊บเดียว ลงแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากเหมือน สาม กับ แปดจุดห้า นะครับ ซึ่งปลั๊กอินเขาเยอะ แนะนำนะครับ ให้ลงไว้ดีกว่านะครับ Sonar เอ็กซ์ สาม แปด นะครับ แปดจุดห้า นะครับ มาตรงนี้นะครับ Sonar Platinum ครับ ซึ่งนะครับการลงโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ต้องปิดเน็ตนะครับ เน็ต แล้วก็โปรแกรม แอนตี้ไวรัสนะครับ ปิดเน็ตนะครับ ห้ามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และให้ปิดนะครับ โปรแกรม แอนตี้ไวรัส ทุกอย่างนะครับ ปิดก่อนนะครับ กดนี้ครับ กด Run Admin ครับ รันไปเลย โอเค ขึ้นอย่างนี้ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะมีปัญหาแล้ว โอเค ตัวนี้มีปัญหานะครับ แล้วตัวใหม่นะครับ ลบไป เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ให้ลงตัวนั้นอ่ะ ลองลงไปนี่ ลงได้ไหม โอเค ลงไม่ได้ ไม่ให้ลงครับ ลงตัวนี้ก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ กดรันนะครับ รันแอดมินนะครับ รันไปเลย ดูซิจะได้ไหมอ๋อ ตัวนี้ก็ไม่ได้อีก เป็นไรเนาะสงสัยโดนไวรัสนะครับ โปรแกรมแอนตี้ไวรัสล้างเกลี้ยงแล้วมั้งป่านนี้ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มีอีก Sonar Platinum ย้ายมานี่ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ซึ่งบางบางทีนะครับ โปรแกรมแอนตี้ไวรัสครับ มันหาที่ลบดีดีนะครับ เราต้องคำนวณไว้ดีนะครับ แยกไฟล์ ดูดิจะได้ไหมครับเนี่ย นี่ครับปัญหานะครับ เราต้องดูนะครับ ถ้ามีปัญหาดีกว่าจะได้แก้นะครับ แก้ได้ถูกที่นะครับ ถูกเวลา นะครับ
ลีแจยงผู้บริหารระดับรอง
โอเคเรียบร้อย
ซัมซุงกำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมกับการรอคอยว่า
มาดูดิ โอเค ลงได้ไหมครับ
ทางการจะออกหมายจับในข้อหาติดสินบนยักยอกทรัพย์และให้การเท็จหรือไม่
โอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้
อัยการรับเรื่องขอหมายจับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ยังไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะทำไมไม่ได้เนาะ
หลังตั้งข้อกล่าวหาว่าซัมซุงบริจาคเงินให้กับหน่วยงานการกุศล
ครู่นะครับ
ที่คนใกล้ชิดประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮ
เหมือนต้องปิด
บริหารจัดการเพื่อแลกกับการช่วยเหลือจากภาครัฐ
เดี๋ยวนะขอไปเปิด Windows Freeware แป๊บหนึ่งนะครับ
และเดาสิครับ ว่าคนที่โดนจับ เป็นใครแน่นอน
มันจะลงไม่ได้
ในฐานะหลานปู่ของผู้สร้างซัมซุงในฐานะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของประธานซัมซุงคนปัจจุบันวัย เจ็ดสิบสี่ ปี เขาคนนี้ลีแจยงคือบิ๊กบอสแห่งซัมซุงในทางปฏิบัติอย่างแน่นอนและหากเขาโดนจับกุมและลงโทษจริงงานนี้เสียหายกันโดยทั่วหน้า ไม่ใช่แค่ซัมซุงนะครับแต่ยังมีเรียกว่าบริษัทหรือองค์กรขนาดยักษ์ใหญ่ในเกาหลีใต้ที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนโยบายด้านเศรษฐกิจของประเทศและเขาเหล่านี้ครับรวมตัวกันในนามของแชโบแชโบนั้นคือใครมาจากไหนมีอิทธิพลอย่างไร
โอเค
ผมบอกให้ครับ
ถ้างั้น <coughs> ดูคลิปใบ้ไปก่อนนะครับ
องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่
เดี๋ยวผมขอปิดแป๊บหนึ่งนะครับ
บาง ว่าคือ monopoly หรือการผูกขาดก็ว่าไป แต่ที่แน่ๆแชโบนั้นจะมีการบริหารจัดการในลักษณะอยู่กันแบบครอบครัว
ก่อน
แต่สำหรับเกาหลีใต้แล้วแชโบเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงการรวมตัวกันของบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติ
เนี่ย อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้ได้ดูคลิปใบ้ไปแล้วนะครับ <laughs> คือเขาต้องให้ปิดนะครับพี่ใหญ่เขาก่อนนะครับเขาถึงจะลงจะลงได้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราลงนะครับเห็นไหม Sonar เอ็กซ์ สาม เขาจะสแกนหาปลั๊กอินนะครับที่เราลงเมื่อกี้ของ Platinum นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ <coughs> การลงเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะเอาคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลงอีก